สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ในมุมของความน่ากลัวนะครับ นั่นคือเรื่องเปรตภูมิ แต่ว่าครั้งนี้เราจะมองให้ลึกลงไปกว่านั้นเยอะเลย โดยจะอ้างอิงจากข้อมูลที่เป็นบทวิเคราะห์จากพระไตรปิฎกและก็คัมภีร์อรรถกถาโดยตรงเลยครับ
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายของเราวันนี้อาจจะไม่ใช่การมาเล่าเรื่องสยองขวัญนะคะ แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจว่าเปรตภูมิในทางพุทธปรัชญาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือมันถูกอธิบายไว้ในฐานะกลไกทางจริยธรรม ที่สะท้อนผลของกฎแห่งกรรมได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากจิตใจที่เอ่อเต็มไปด้วยความโลภแล้วก็ความตระหนี่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ว่าโลกของเปรตที่ว่าเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงกันแน่ครับ อยู่ที่ไหนกันแน่ เป็นดาวอีกดวงหรือว่าเป็นมิติอื่นครับ เอาคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะครับ ที่อยู่ของเปรตนี้มันอยู่ที่ไหนครับ เพราะเท่าที่เคยได้ยินมา มันดูเหมือนจะไม่ได้แยกขาดจากโลกของเราไปเลยเหมือนสวรรค์หรือนรก
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ เพราะตามที่คัมภีร์อธิบายไว้เนี่ย มันมีลักษณะที่เรียกว่ามิติที่ทับซ้อนกันอยู่จริง ๆ ที่อยู่ของเปรตจะมีสองลักษณะหลักๆนะคะ แบบแรกเรียกว่าเปรตวิสัย ซึ่งเป็นเหมือนอาณาจักรหลักของพวกเขาเลย บางคัมภีร์ก็บอกว่าอยู่ในซอกเขาตรีกูฏบางก็ว่าอยู่ใต้โลกมนุษย์เราลงไปประมาณ ห้าร้อย โยชน์ ที่นั่นคือดินแดนที่แห้งแล้งและมืดมิดที่สุดค่ะ
มิติที่ทับซ้อนกันเหรอครับ แปลว่ามีอีกลักษณะที่อยู่ใกล้ตัวเรากว่านั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่น่าขบคิดมาก คือเปรตอีกลักษณะหนึ่งจะอาศัยปะปนอยู่กับมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ตามป่าช้า บ้านร้าง หรือตามที่รกร้างสกปรกต่างๆ แต่พวกเขาอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่ขนานกันไปกับเรา ซึ่งสิ่งที่กั้นเรากับเขาไว้ก็คืออำนาจกรรม มันเหมือนกับกำแพงที่
ที่มองไม่เห็นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่มองไม่เห็นทำให้เราไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกันได้เลย
โอ้โห ฟังดูน่าขนลุกเหมือนกันนะครับเนี่ย ว่ากันตามทฤษฎีแล้ว ก็อาจจะมีเปรตยืนอยู่ข้างๆเราตอนนี้เลยก็ได้ แต่เราแค่รับรู้กันไม่ได้เท่านั้นเอง แล้วในมิติของเขา โดยเฉพาะในเปรตวิสัยที่เป็นอาณาจักรหลัก สภาพแวดล้อมมันเลวร้ายขนาดไหนครับ
โอ้โห เรียกว่าเลวร้ายในทุกมิติเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ ความแห้งแล้งแบบสิ้นเชิง ที่นั่นไม่มีแหล่งน้ำ ไม่มีฝนตกแม้แต่หยดเดียว มีเพียงลมแล้งที่พัดเอาแต่ความร้อนระอุมาให้ตลอดเวลา และมีจุดหนึ่งที่แปลกประหลาดมากคือเรื่องอุณหภูมิค่ะ
อุณหภูมิเป็นยังไงครับ
มันวิปริตไปหมดเลยค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยแสงอาทิตย์จะร้อนแผดเผายิ่งกว่าทะเลทรายในโลกมนุษย์หลายเท่าตัว แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือพอตกกลางคืน แสงจันทร์ที่ควรจะให้ความเย็นสบายกลับแผ่รังสีความร้อนออกมาเผาไหม้ผิวหนังได้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวสิครับ แม้แต่แสงจันทร์ก็ร้อนเหรอครับ นั่นมันเหมือนกับว่าธรรมชาติทั้งหมดมันบิดเบี้ยวไปหมดเลยสิครับ ไม่มีที่ให้พักเลยจริง
ถูกต้องค่ะ ไม่มีเวลาให้ได้พักจากความร้อนเลยทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ ทัศนวิสัยก็เต็มไปด้วยความมืดมิดที่เรียกว่าอันธการ มันไม่ใช่ความมืดเพราะไม่มีแสงไฟนะคะ แต่มันเป็นความมืดในเชิงจิตวิญญาณ ที่สร้างความรู้สึกสิ้นหวัง หวาดกลัว แล้วก็โดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โหแค่สภาพแวดล้อมก็เหมือนนรกดีๆ นี่เอง แต่ผมรู้สึกว่าแก่นของความทุกข์มันน่าจะอยู่ที่ตัวของเปรตเองมากกว่าสถานที่ แสดงว่าความทรมานที่แท้จริง มันอยู่ที่ร่างกายและจิตใจของพวกเขาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ ความน่ากลัวของเปรตภูมิไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่ร่างกายและจิตใจที่ถูกบิดเบือนด้วยอำนาจกรรมโดยตรงเลยค่ะ ลักษณะทางกายภาพของเปรตเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อการรับโทษโดยเฉพาะเลยค่ะ
เป็นยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ลักษณะเด่นที่สุดคือสภาพที่อดอยากหิวโหยแบบไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ร่างกายจะผอมโซจังเห็นโครงกระดูกแล้วก็เส้นเอ็นปูดโปนออกมา ผิวหนังจะดำเกรียมเหมือนตอไม้ที่ถูกไฟเผา ไม่มีเลือดเนื้อเหมือนมนุษย์ และที่สำคัญคือต้องเปลือยกายอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับร่างกายที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพค่ะ
ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่า เปรตบางจำพวกมีปากเท่ารูเข็ม แต่ท้องใหญ่เท่าภูเขา นี่เป็นเรื่องจริงตามคัมภีร์เลยเหรอครับ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ เปรตประเภทนั้นเรียกว่าซูชีมุขเปรต สัดส่วนร่างกายมันวิปลาสไปหมด ถูกสร้างมาให้สอดคล้องกับกรรมแห่งความตระหนี่และความตะกลาดตะกลามในอดีต คือมีความอยากอาหารมหาศาลเหมือนขนาดท้อง แต่กลับไม่สามารถกินอะไรเพื่อสนองความอยากนั้นได้เลย เพราะมีปากเล็กแค่รูเข็ม มันคือการทรมานด้วยความอยากที่ไม่สิ้นสุดค่ะ
แค่คิดตามก็ทรมานแล้วครับ การต้องหิวตลอดเวลาโดยที่กินอะไรไม่ได้เลย แล้วสภาพจิตใจล่ะครับ คงจะย่ำแย่ไม่แพ้กัน
ยิ่งกว่าค่ะ แก่นของความทุกข์ที่แท้จริง คือสภาวะทางจิตนี่แหละค่ะ ความรู้สึกที่เด่นชัดที่สุดและกัดกินจิตใจอยู่ตลอดเวลาก็คือ ความหิวกระหายที่ไม่เคยได้รับการเติมเต็ม ไม่มีการพักผ่อนจิตจะจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้ตลอดเวลา นอกจากนั้นก็ยังมีความรู้สึกอื่น ๆ อีก เช่น ความหวาดระแวง กลัวเปรตด้วยกันเองจะมาทำร้ายแย่งชิง หรือกลัวนายนิรยาบาลจะมาลงโทษซ้ำเติม
แล้วพวกเขารู้สึกอย่างไรกับอดีตของตัวเองครับ จำได้ไหมว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ในสภาพนี้
จำได้ชัดเจนมากค่ะ และนั่นคือความทรมานอีกรูปแบบหนึ่ง พวกเขาสามารถระลึกถึงกรรมชั่วที่ตัวเองเคยทำได้ทั้งหมด รู้ว่าทำอะไรผิดพลาดไป แต่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ทำได้แค่จมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจ แล้วก็ความรู้สึกผิดนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดวาระกรรมค่ะ
พอพูดถึงกรรมแล้ว ผมสงสัยขึ้นมาเลยครับว่า ความทุกข์ทรมานที่ว่านี้มันเหมือนกันหมดทุกคนไหม หรือว่ามันขึ้นอยู่กับกรรมที่แต่ละคนทำมาโดยเฉพาะครับ
นั่นคือหลักการที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้เลยค่ะ มันไม่ใช่การลงโทษแบบเหมาโล แต่โทษที่ได้รับจะสะท้อนการกระทำในอดีตโดยตรงอย่างสอดคล้องกันจนน่าอัศจรรย์เลยค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ มีตัวอย่างที่พอจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ
มีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คนที่ในอดีตตระหนี่เรื่องอาหารมาก หรือเคยเอาของเหลือเดนไปให้ผู้มีศีลหรือแม้แต่ถ่มน้ำลายรดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ กรรมก็จะส่งผลให้กลายเป็นวันตาสเปรตที่ต้องกินแต่น้ำลายเสมหะ หรือของโสโครกเป็นอาหาร คือทำกรรมกับของแบบไหนก็ต้องไปรับผลกับของแบบนั้นเลยค่ะ
โห ตรงไปตรงมามาก แล้วถ้าเป็นกรรมแบบอื่นล่ะครับ อย่างพวกที่โกงกินหรือขัดขวางคนอื่นทำบุญ
พวกที่จิตใจร้อนรุ่มด้วยความโลภไปโกงทรัพย์สินของส่วนรวมของวัดวาอาราม หรือไปห้ามคนอื่นทำบุญเพราะความอิจฉา ความร้อนในใจนั้นก็จะแสดงผลออกมาเป็นรูปธรรม กลายเป็นอคิชโลมุขเปรตที่มีไฟลุกท่วมอยู่ในปากตลอดเวลา หรืออีกตัวอย่างที่ชัดมาก คือพวกที่ใช้คำพูดทำร้ายคนอื่น ใช้คำพูดเสียดสี เยาะเย้ยผู้มีศีลธรรม ให้เจ็บช้ำน้ำใจ ก็จะกลายเป็นสุนิฉามเปรตที่มีร่างกายดำเป็นตอไม้ เหมือนถูกเผาไหม้ด้วยไฟที่เกิดจากคำพูดของตัวเองค่ะ
มันเหมือนกับว่าคำพูดที่เคยใช้เผาไหม้จิตใจคนอื่น สุดท้ายมันย้อนกลับมาเผาตัวคนพูดเองในเชิงรูปธรรมเลยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก สรุปก็คือมันไม่ใช่การลงโทษแบบสุ่ม แต่เป็นความยุติธรรมเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนการกระทำกลับมาหาตัวเองโดยตรง
ถูกต้องค่ะ นี่คือหัวใจของกฎแห่งกรรมในเรื่องนี้เลย มันมีความยุติธรรมในตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ
ฟังดูแล้วสิ้นหวังมากเลยนะครับ เหมือนเป็นแดนที่ไม่มีทางออกเลย มีเปรตประเภทไหนไหมครับ ที่พอจะมีความหวังอยู่บ้าง หรือว่าทั้งหมดต้องรอจนหมดกรรมอย่างเดียวครับ
มีค่ะ และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุด ในบรรดาเปรตทั้งหมดมีอยู่ประเภทหนึ่งที่พิเศษกว่าใครเพื่อน และอาจเรียกได้ว่าเป็นความหวังเดียวในภูมินั้นเลย นั่นคือปรัตถตูปชีวีเปรตค่ะ
ชื่อยาวจังเลยครับ เปรตประเภทนี้พิเศษกว่าเปรตอื่นยังไงครับ
พิเศษตรงที่เป็นเปรตชนิดเดียวเท่านั้น ที่สามารถรับส่วนบุญที่ญาติพี่น้องจากโลกมนุษย์อุทิศให้ได้ค่ะ เปรตประเภทอื่นไม่มีความสามารถนี้
อ้าว ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงมีแค่ประเภทเดียวที่รับได้ พวกเขาทำกรรมอะไรมาที่แตกต่างจากเปรตอื่นครับ
เพราะพวกเขามีกรรมที่ซับซ้อนกว่าค่ะ เป็นกรรมแบบผสมผสาน คือหนึ่งแน่นอนว่าต้องมีอกุศลกรรมจากความตระหนี่เป็นพื้นฐาน แต่กรรมนั้นไม่ได้หนักหนาสาหัสถึงขั้นฆ่าพ่อฆ่าแม่ หรือทำร้ายพระอรหันต์ แต่จุดที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เขาแตกต่าง คือเขายังมีสิ่งที่เรียกว่ากุศลกรรมสัญญาหลงเหลืออยู่ค่ะ
กุศลกรรมสัญญา หมายความว่าในใจยังมีความดีหลงเหลืออยู่เลยครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หมายความว่า ในอดีตชาติ แม้เขาอาจจะไม่ได้ลงมือทำบุญด้วยตัวเองเพราะความตระหนี่ แต่เขาเคยอนุโมทนาหรือรู้สึกชื่นชมยินดี เมื่อเห็นคนอื่นทำความดี จิตมันยังพอคุ้นเคยกับความรู้สึกดีๆ แบบนั้นอยู่บ้างทำให้ยังมีเชื้อแห่งความดีเล็กๆ หลงเหลืออยู่ในจิต ยังไม่มอดสนิทไปเสียทีเดียว เชื้อตัวนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนเสาสัญญาณเล็ก ๆ ที่รอรับคลื่นบุญจากโลกมนุษย์
น่าสนใจมากเลยครับ แล้วกระบวนการส่งรับบุญนี่มันทำงานยังไงครับ คือเราส่งอาหารทิพย์ข้ามมิติไปให้เขาได้เลยเหรอ หรือมันซับซ้อนกว่านั้นครับ
ไม่ใช่การส่งของแบบนั้นค่ะ มันเป็นกระบวนการทางจิตที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนมาก และต้องอาศัยองค์ประกอบครบทั้ง สาม ส่วน ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปกระบวนการทั้งหมดจะล้มเหลวทันทีค่ะ
องค์ประกอบ สาม ส่วนที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
ส่วนแรกคือ ทายกหรือผู้ให้ ก็คือญาติในโลกมนุษย์นี่แหละค่ะ ต้องไปทำบุญกับทักขิไณยบุคคล หรือผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ เช่น พระภิกษุสงฆ์เพื่อให้ผลบุญนั้นมีพลังงานที่เข้มข้นพอ จากนั้นขั้นตอนที่สำคัญมากคือ ต้องตั้งใจอุทิศเจตนาให้กับเปรตตนนั้นอย่างเจาะจง อาจจะด้วยการเปล่งวาจา หรือตั้งจิตอธิษฐานค่ะ
นั่นคือฝั่งผู้ให้ แล้วฝั่งผู้รับที่เป็นเปรตล่ะครับ
นี่คือส่วนที่ สอง และเป็นหัวใจของกระบวนการทั้งหมดเลยค่ะ คือปฏิคาหก หรือตัวเปรตผู้รับ เปรตตนนั้นจะต้องรับรู้ถึงการทำบุญของญาติให้ได้ และเมื่อรับรู้แล้วจะต้องเกิดความรู้สึกยินดี หรืออนุโมทนาขึ้นในจิต อาจจะแค่นึกในใจว่า สาธุด้วยความชื่นชมยินดีจริง ๆ ชั่วขณะที่จิตของเปรตเปลี่ยนจากความเศร้าหมองมาเป็นกุศลจิตนี้เองค่ะ ที่เป็นเหมือนการเปิดสวิตช์เปิดประตูเพื่อรับกระแสบุญนั้น
แปลว่าตัวเปรตเองก็ต้องมีส่วนร่วมด้วย ไม่ใช่แค่รอรับเฉยๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ เขาต้องทำหน้าที่ทางจิตของเขาเองด้วย และองค์ประกอบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ ทักขิไณยบุคคล หรือเนื้อนาบุญที่ว่าเมื่อสักครู่ ผู้รับทานในโลกมนุษย์ต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์จริง ๆ เพราะท่านเปรียบเสมือนตัวขยายสัญญาณบุญทำให้กระแสบุญที่ส่งออกไปมีพลังมากพอที่จะทะลุทะลวงมิติไปถึงผู้รับได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แปลว่ามันไม่ใช่แค่การส่งของไปให้ แต่เป็นเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่ทางจิต ที่ต้องครบ สาม ส่วน คือเจตนาของผู้ให้ ความบริสุทธิ์ของสื่อกลาง และที่สำคัญสุดคือการเปิดรับของผู้รับเอง เป็นกลไกที่น่าทึ่งมากครับ แล้วพอทุกอย่างครบถ้วน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรครับ
มันเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดเลยค่ะ พอกระบวนการสมบูรณ์ปุ๊บ เช่น เมื่อญาติอุทิศอาหารให้ พอเปรตอนุโมทนา ความหิวโหยที่ทรมานมานานก็หายวับไป กลายเป็นความอิ่มทิพย์ ผิวพรรณที่เคยดำเกรียมก็พลันเปล่งปลั่งขึ้น หรือถ้าอุทิศผ้าให้ ก็จะเกิดเป็นเครื่องนุ่งห่มทิพย์ขึ้นมาบนร่างกายทันที พลังแห่งกุศลจิตจากการอนุโมทนาได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาวะของเปรตโดยตรงเลยค่ะ
มีกรณีศึกษาหรือเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกที่ยืนยันเรื่องนี้ไหมครับ
มีเรื่องที่โด่งดังและเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยค่ะ คือเรื่องราวจากตีโรกุฏฐสูตร ซึ่งเกี่ยวกับญาติของพระเจ้าพิมพิสาร
เรื่องราวเป็นอย่างไรครับ
เรื่องมีอยู่ว่าญาติของพระเจ้าพิมพิสารในอดีตชาติ ได้ทำกรรมไม่ดีไว้ เลยไปเกิดเป็นเปรตสู่ทุกข์ทรมานมาเป็นเวลายาวนานมาก ตั้งแต่สมัยของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนู้นเลยค่ะ จนกระทั่งในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นกษัตริย์ในตอนนั้น ได้ถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ค่ะ
ฟังดูเป็นการทำบุญครั้งใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นมหาทาน แต่มีประเด็นสำคัญคือ ท่านลืมอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว คืนนั้นเอง เหล่าเปรตที่เป็นญาติก็ได้พากันมาส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนรอบพระราชวัง ซึ่งในคัมภีร์อธิบายว่าไม่ใช่การมาหลอกหลอนนะคะ แต่การส่งเสียงเพื่อขอความเห็นใจ ร้องทุกข์ว่าพวกตนกำลังอดอยากและไม่ได้รับส่วนบุญค่ะ
แล้วพระเจ้าพิมพิสารทำอย่างไรต่อครับ
วันรุ่งขึ้น ท่านจึงไปทูลถามพระพุทธเจ้า และได้ทรงทราบความจริงทั้งหมด พระองค์จึงจัดถวายทานอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป ขณะถวายท่านได้ทำการหลั่งทักษิโณทก หรือที่เราเรียกว่ากรวดน้ำ พร้อมกับเปล่งวาจาอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติเหล่านั้นอย่างเจาะจงค่ะ
แล้วผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นทันทีเลยเหรอครับ
ทันทีเลยค่ะ ทันทีที่พระเจ้าพิมพิสารเปล่งวาจาอุทิศ และเหล่าเปรตได้เกิดจิตอนุโมทนาสระน้ำและอาหารทิพย์ก็ปรากฏขึ้นแก่เหล่าเปรตในบัดดล พวกเขาได้ดื่มกินชำระร่างกาย และพ้นจากความทุกข์ทรมานในที่สุดค่ะ
โห เรื่องนี้ชี้ให้เห็นชัดเลยนะครับว่า แม้จะทำบุญกับเนื้อนาบุญที่ดีที่สุดในจักรวาลคือองค์พระพุทธเจ้า แต่ถ้าขาดเจตนาอุทิศจากผู้ให้ และที่สำคัญคือขาดการอนุโมทนาจากผู้รับ กระบวนการก็ไม่สมบูรณ์ ผลบุญก็ส่งไปไม่ถึงจริง ๆ ด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือหลักการตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในระดับจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเลย แม้จะอยู่ในภพภูมิที่ต้องพึ่งพาผู้อื่น แต่สุดท้ายแล้วตัวเปรตเองก็ต้องทำหน้าที่ทางจิตของตนเองด้วยการอนุโมทนา จึงจะสามารถพ้นจากทุกข์ได้ค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว พอจะสรุปได้ไหมครับว่า เมื่อเรามองทะลุภาพความน่ากลัวภายนอกเข้าไปแล้ว แก่นแท้ของเปรตภูมิคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะให้สรุปแก่นของมันนะคะ เปรตภูมิไม่ใช่เรื่องเล่าขู่ให้กลัว แต่เป็นภาพสะท้อนของสภาวะจิตใจ ที่ถูกเผาผลาญด้วยความโลภและความตระหนี่อย่างไม่สิ้นสุด ความน่ากลัวที่สุดของเปรตจึงไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก แต่คือการต้องติดอยู่ในสภาวะของความอยากที่ไม่มีวันได้รับการตอบสนองค่ะ
แล้วสำหรับเปรตชนิดพิเศษที่รอรับส่วนบุญได้ล่ะครับ พวกเขาเป็นภาพสะท้อนของอะไรครับ
สำหรับพวกเขาหรือปรทัตตูปชีวิเปรต พวกเขาดำรงอยู่ได้ด้วยความหวังค่ะ มันเป็นภพภูมิที่เปราะบางที่สุด เพราะต้องรอคอยการช่วยเหลือจากผู้อื่น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นภพภูมิที่มีโอกาสพ้นทุกข์ได้ง่ายที่สุดเช่นกัน เพียงแค่เกิดกุศลจิตจากการอนุโมทนา หรือความรู้สึกชื่นชมยินดีในความดีของผู้อื่นแค่ชั่วขณะเดียว ก็สามารถพลิกชะตากรรมของตัวเองได้ ผ่านกลไกทางจิตที่เปลี่ยนความปิติยินดี ให้กลายเป็นความจริงที่ปรากฏขึ้นมาได้ค่ะ
เป็นการเจาะลึกที่ให้มุมมองที่แตกต่างจากที่เราเคยรับรู้มาโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้ไปสำรวจต่อกันเองสักนิดนะคะ ในเมื่อข้อมูลเหล่านี้อธิบายว่า สภาวะทางจิตสามารถสร้างภพภูมิแห่งความทุกข์ที่จับต้องได้ขึ้นมาจริง ๆ คำถามที่น่าสนใจก็คือ ในโลกยุคปัจจุบันของเราที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการและการบริโภคที่ไม่เคยพอ มีแง่มุมใดบ้างที่อาจกำลังสร้างสภาวะที่คล้ายเปรตขึ้นในจิตใจของเรา แม้ในขณะที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ในภพภูมิของมนุษย์ก็ตาม